สวัสดีค่ะ เอ๊ะบรรยากาศแบบนี้ฝนตกแบบนี้ แปลว่าใกล้จะถึงอะไรนะคะคุณปี
วันลอยกระทงนั่นเองครับครูติ๋ว
นี่วันลอยกระทงแปลว่า เราต้องมีกระทงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณครูติ๋ว
ครูตรี น้องมาติน
และน้องอลินค่ะ เราจะไปทำสาธิตการทำกระทงจากใบตองกันค่ะ
ครับไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยครับ สวัสดีครับคุณครูตรีครับ และก็น้องมาติน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้คุณครูตรีจะพาเด็กๆไปรู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทงนะครับ อุปกรณ์อันที่หนึ่งได้แก่อะไรครับน้องมาติน
ได้แก่
อันนี้ก็เรียกว่าหยวกกล้วยครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่หายากมากเลยครับ
ครับยากมากเลยครับใช่ถูกต้องเลยครับเอาต่อไปชิ้นที่สองก็เรียกว่าอะไรครับ ใบตองครับ
ใบตองครับ
ใบตองครับ ต่อไป ที่สามอ้าวเก่งจังเลย
ใบไม้ ใบไม้ที่หายากที่สุดในโลกครับ
ว้าวเก่งจังเลยครับต่อไปอะไรนะครับสวยๆหอมๆว้าวเก่งครับดอกไม้ครับ
ดอกไม้ครับ
ต่อไปก็เรียกว่า เม็ดมะละกอนะครับเม็ดมะละกอนี้ก็ใช้แทนดอกพุดนะครับ
ใช่ครับ ใช่
ต่อไปอะไรอีกนะ อันนี้ก็เรียกว่าอะไรครับ
เทียน
เทียนครับต่อไปอะไรครับ เทียนต้องคู่กับธูปนะครับ สุดท้ายก็คือ อะไรครับ
กรรไกร
ว้าวกรรไกรแล้วก็ เข็ม
หิน
โอเคนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีที่หนึ่งการทำ กระทง
กระทงเส้นกระทง
ครับกระทงครับอันที่หนึ่งเด็กๆก็เอาหยวกกล้วยมาแล้วก็เอา
ใบไม้ที่หายากที่สุดในโลก
ว้าวเก่งจังเลยครับเอาใบไม้มารอง ว้าวโอเคครับเราได้ฐานกระทงแล้วครับใช่ไหมน้องมาติน
ใช่ครับ
เราเสร็จแล้วฐานกระทงที่เรารองจากใบไม้ต่อไปเราจะไปติดกลีบกระทงไปพบกับคุณครูติ๋วเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณครูติ๋วและ
และน้องอาลินค่ะ
วันนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตการทำกลีบกระทงกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทำยังไงคะน้องอลิน
ตัดค่ะ
เราจะวัด ขนาดของใบตองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้ได้ประมาณ 4 ถึง 6 เซนนะคะ ตัดแล้วก็ฉีกออกมาเลยค่ะ ทำแบบนี้ใช่ไหมคะน้องอลินคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้อะไรคะ
กรรไกรค่ะ
กรรไกรเดี๋ยวคุณครูติ๋วตัดให้นะคะ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะคะ ตัดส่วนนี้เลย แล้วก็ส่วนปลายหน่อยนึง เราก็ได้ส่วนที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราจะมาพับกลีบกระทงกันเลยนะคะน้องอลิน น้องอลินขาเราได้แบบที่1ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบที่2กันเลยนะคะ แบบที่2เหมือนเดิมค่ะน้องอลิน จับเลยค่ะ น้องอลินขาเมื่อเราได้กลีบกระทงตามแบบที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะนำกลีบแบบที่1นะคะ มาติดที่ฐานกระทงเลยค่ะ น้องอลินเอาฐานกระทงมาให้ครูติ๋วเลยค่ะ หยิบกลีบมาเลยค่ะลูก เราก็จะติดลงไปนะคะ ให้รอบๆฐาน เราจะนำกลีบกระทงแบบที่1นะคะ มาวาง มาติดให้รอบๆฐานกระทงก็ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้ว เราจะเอากลีบกระทงแบบที่1นะคะ แบบนี้เลยค่ะ มาวางสับหว่างนะคะ สับหว่างให้ได้3ชั้นด้วยกันค่ะ ค่ะ เมื่อได้กลีบกระทงชั้นที่3เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดส่วนเกินออกหน่อยนะคะ น้องอลินคะ ดูสิคะ ตัดส่วนเกินนี้ออกนะคะ เมื่อได้ตัดส่วนเกินนี้ออกแล้ว ก็จะได้เป็นกระทงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะนำกลีบกระทงแบบที่2มาติดรอบๆฐานเป็นชั้นที่4ชั้นสุดท้ายค่ะ ค่ะน้องอลินคะเมื่อเราได้กระทงแบบนี้แล้วใช่ไหมคะไหนชูให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ แต่ว่า กระทงของเรายังไม่สวยเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะให้คุณครูตรีกับน้องมาตินช่วยติดดอกไม้ตกแต่งกระทงกันนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะนำดอกไม้คือดอกบานไม่รู้โรยนะคะมาตกแต่งในฐานกระทงกันเลยนะคะน้องอาลินน้องมาตินหยิบสีขาวก่อนเลยลูก
ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ดอกบานชื่นนะครับติดให้รอบๆฐาน ครับต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการตกแต่งเราก็เอาเม็ดมะละกอมาเสียบเข็มแล้วก็ไป ติดที่ ยอดมุมของกระทงให้รอบๆกระทงเลยนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะนำธูปและก็เทียนปักลงไปในกระทงกันเลยค่ะ
พวกเราพร้อมที่ไปลอยกระทงแล้วค่ะ
พร้อมที่จะไปกระทงแล้วครับ